ครัววิชณีย์สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเมนูต้มจืดหัวไชเท้าซี่โครงหมู ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากต้มน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำเดือดดีแล้วเราก็จะใส่ซี่โครงหมูหั่นชิ้นลงไปเลยค่ะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนซี่โครงหมูสุก ระหว่างนี้คุณผู้ชมก็ช้อนฟองออกไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยค่ะ เริ่มจากซอสปรุงรส ผงปรุงรส พริกไทยป่น แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่หัวไชเท้าหั่นเต๋าลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยแครอทหั่นเต๋า แล้วเราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆ จนหัวไชเท้ากับแครอทสุก ระหว่างที่เรารอให้ผักสุก เราก็จะช้อนฟองด้านบนออกด้วยนะคะ พอผักเริ่มสุกดีแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมคื่นช่ายหั่นท่อน แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูต้มจืดหัวไชเท้าซี่โครงหมู แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ